ตอนนี้นะครับผมเราก็มาถึง บริเวณจุดกลางเต็นท์แล้วนะฮะเป็นเวลา 15:16 น.นะครับซึ่งตอนนี้เราจะเดินไปชมผากำปั่นนะฮะที่ห่างจากจุดกลางเต็นท์ตรงนี้ประมาณ1 กิโลเมตรนะฮะและในระหว่างทางเราจะเจอน้ำตกห้วยพอกแต่ว่าเป้าหมายของเราที่เราจะเดินไปก็คือผากำปั่นก่อนนะฮะแล้วเราขากลับก็ค่อยแวะเพราะ กลัวว่ามันจะค่ำนะฮะเราต้องกลับมากางเต็นท์ก่อนครับผมโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันมาเลยซึ่งผมก็ถ่ายรูปมาแล้วสวยมากๆตอนเช้านะฮะ นะผากำปั่นอีก700 เมตรนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวเราเดินลงไปเลย ด้านล่าง ที่ผากำปั่น นะครับ เย้ ถึงแล้วครับ สวัสดีครับผม พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนพลักษ์ครับ
พี่นพรัตน์
ชื่อ เล่นชื่อนพครับ
พี่นพเนาะเดี๋ยวผมเรียกว่าพี่นพแล้วกันคือตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ผากำปั่นกันใช่ไหมไอ้น้ำตกตัวนี้คือน้ำตกที่อยู่ด้านบนเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นน้ำตกห้วยพอกที่ไหลมาจากด้านบน
โอเค นี่ฮะเราโชคดีเจอพี่นพนะครับนำทางถ้าเกิดว่าให้มาเองเนี่ย ไม่ถึงแน่นอน เพราะว่าเราไม่รู้จักเส้นทางเลยก็คือตอนนี้เรากำลัง เดินตามแม่น้ำอยู่นะฮะที่ไหลลงมาจากน้ำตก ห้วยพอก ผมอยากรู้จัง มันมีปลาไหมครับแบบน้ำตกแบบนี้
มีครับ
อืม
จะมีพวก ถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าปลาขอกั้ง
อ๋อครับ
เป็นปลา
อีกไกลไหมครับจากตรงนี้
ถ้าเรามองถ้าเรามองนี้มันก็ถึงแล้วเนาะแต่ว่าเราจะเดินไปตรงนี้เป็นมันจะอ้อมไปครับ
อ๋อก็คือตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็เราจะเดินตรงไปตรงนี้เราก็อ้อมขึ้นไปนู่นครับ
อ๋อครับผม
ที่เรามองเห็นนั่นใช่แล้วครับผา
ถ้าเกิดว่าตอนเป็นตอนเช้าถ้าเรามาที่ตรงนี้ เราจะเจอพระอาทิตย์ไหมครับ
เจอครับมันจะใกล้กว่าตรงผาชนะไดอีกครับ
อ๋อก็คือถ้าถ่ายรูปก็เห็นด้วยเหมือนกัน
เห็นเหมือนกันครับ
อ๋อโอเคครับผม
มองที่จุดเดียวกัน
ครับไปกันเลย
จุดชมวิวที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นจะมีทั้งหมด3จุดครับ ก็จะมีผาชนะไดเนาะ
ครับผม
2ก็จะเป็นผากำปั่น
ครับ
แล้วก็3คือผาหินแตกครับจะอยู่ตรง มันจะอยู่ตรงกับหมู่บ้านข้างล่างครับ
อ๋อแต่ว่าเราต้องลงไปหมู่บ้านข้างล่าง
ไม่เราจะอยู่ข้างบนครับแต่ว่าหน้าผามันจะตรง
กับหมู่บ้านข้างล่างอ๋อ
ครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่า ตั้งแต่ผมจำความได้ก็ได้ยินชาวตั้งแต่พ่อแต่แม่เขาก็เรียกกันอย่างนี้นะปู่ย่าตายาย ก็ไม่ได้ถามแต่ว่าที่ไปที่มาเป็นยังไง
อ๋อครับผม
ทำไมถึงเรียกกัน
ช่วงเหมาะกับการท่องเที่ยวในช่วงไหนคะ
แล้วช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวทยอยเข้ามาเยอะไหมครับ
ก็ เพราะว่าเราก็เพิ่งเปิดนะครับวันที่1 ก็
อ๋อครับ
เริ่มมีทยอยขึ้นมาเรื่อยๆครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีไอ้ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับส่วนใหญ่
อ๋อครับผม
จะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนเนาะ
<laughs> ใช่ครับ และนี่คือเส้นทางที่เราจะดันทุลังมากันเองตอนแรกนะครับผม โอ้โห
เป็นไงล่ะคะเนี่ยค่ะผากำปั่น
ผากำปั่นนะฮะ
ซิกแซกเลย
จริงๆให้เดินกลับเองก็ยังไม่ได้
เดินกลับเองยังไม่ได้
เราต้องเดินข้ามน้ำ
เอามาค่ะ
นี่
อย่าเพิ่งนะอุ้ยดึงหน่อยก้อยมันไปยังไง เอาไป
ไปเลย
โอ้ย
ดูทางที่เราไปครับทุกคน โอ้โห ว้าวข้างบนครับทุกคน มาตามมาทุกคน บรรยากาศด้านบนคือเย็นและก็ดีมากเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับนักท่องเที่ยวสองคนครับ เป็นยังไงบรรยากาศด้านบนฮะ
ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
<laughs>
หญ้าเต็มเลย
เฮ้ย รอยหมูป่า
13หมูป่า
โอ้โห
ดูลักษณะน่าจะ3 ถึง 4 วันนะครับ
ตัวใหญ่ไหม
พี่เองรอยหมูป่า
ประมาณ80
ก็เลยไปเปลี่ยนออฟฟิศ นี่ก็สูง
นี่ไง นี่ร่องรอย นี่ครับผม คือร่องรอยของหมูป่านะครับผมที่อยู่บริเวณนี้
ที่เดินผ่านไปเมื่อสักครู่
<laughs>
บอลยิมมี่เอามาวางหน่อยเลย
ไป เต็มที่
นี่ เราอยู่จุดสูงสุดครับ
โอเค
นี่
ไหน
ครับผมตอนนี้เราก็เดินมาถึงผากำปั่นแล้วนะครับ โอ้โห ดูวิวครับทุกคน คือเอาจริงๆในกล้องมันก็ไม่สวยเท่ามาดูด้วยตัวเองนะฮะผมบอกเลย
ต้องมาสัมผัส
ใช่ มันต้องมาสัมผัสบรรยากาศคือตอนนี้ลมเย็นแล้วแบบอากาศดีมากฮะ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ผากำปั่นเรียบร้อย และอยากให้ทุกคนดูบรรยากาศข้างหลังผมคือสวยมากนะฮะก็คือถ้ามองจากตรงนี้นะฮะด้านล่างก็จะเป็นแม่น้ำโขงของเรานั่นเอง และฝั่งตรงข้ามก็เป็นประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่ง ดูภูเขาแต่ละลูกคือเรียงซ้อนกันบรรยากาศสวยงามมากๆ แล้วผมอยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้คืออากาศเย็นมากๆ แล้วก็โคตรสบายและสวยมากๆ คือตอนนี้เดี๋ยวผมจะ ขอตัวถ่ายรูปนะฮะแล้วให้ทุกคนดูบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะครับผมไป ตรงนี้มีไฮไลท์อะไรยังไงบ้างครับผมผาตรงนี้ของเรา
ไฮไลท์ของมันก็คือมันก็จะ ดูพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันจะดูใกล้กว่าผาชนะได
อ๋อมันจะขึ้นตรงไหนนะ
มันขึ้นตรงนี้ครับ
โอ้ยสวยมากเลย
ถ้าเราไปยืนตรงนู้นมันก็จะเห็นใกล้กว่าผา
ครับผม
ชนะได ครับ
ผาชนะไดอยู่ตรงไหนนะ
ตรงนู้นครับ
อ๋อ
ที่เรามองไปแล้วเห็นนั่นนะครับผาชนะได
เราตอนที่เรามาเราอยู่ตรงไหน
ตอนที่เรามาเราอยู่จุดนี้ครับ
อ๋อ
ครับนี่ครับ
นั่นไงเสา
ตรงที่เสานะครับ
อุ้ยเราเดินมาไกลขนาดนี้เลย แล้วตรงนั้นก็ชมวิวแล้วเราก็จะพักอยู่ประมาณตรงนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ ครับผมตอนนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศถ่ายรูปกันไปเสร็จที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะกลับไปกางเต็นท์นะครับผมโอเคได้เวลาที่เราจะต้องกลับแล้วครับ ครับผมและตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์กันมา แล้วตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาจุดไฟกันเพื่อย่างบาร์บีคิวนะครับผมนี่ตรงนี้ มาเรามาดูกันว่าผม เหยียบ <coughs> ครับผมแล้วตอนนี้เราก็นี่ ย่าง
ไม่
บาร์บีคิวกันนะฮะ <laughs> ย่างหรือเผาโอ้โหแต่ว่าสวยมากเลย เดี๋ยวเราทำการ ย่างอยู่นะครับผมตอนนี้นี่ ยังสวย นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้บรรยากาศแบบนี้ก็นี่จัดมาเลย ที่ผาชะนะไดครับผมพรุ่งนี้ตอนเช้านะฮะเดี๋ยวเราก็จะไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามแล้วก็ รอลุ้นว่าพรุ่งนี้จะมีทะเลหมอกหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้คือลมแรงมากแล้วก็ต้องภาวนาให้พรุ่งนี้ ไม่มีลมนะครับผม เราอาจจะได้เจอทะเลหมอกพรุ่งนี้เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ ขอย่างบาร์บีคิวก่อนครับผม ถือไฟแรงเหมือนคนดังครับผม ย่างบาร์บีคิวเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกัน แต่ผมอาจจะบอกรสชาติไม่ได้นะอยากให้ทุกคนมาสัมผัสเอง
สุกไหม
สุก อร่อย
ดำขนาดนี้ต้องสุก
มาก ใช่ <laughs> ได้บรรยากาศมากทุกคนผมบอกเลย ลองดูสักครั้งผมบอกเลยหาเวลาว่างๆนะครับผม
สุกไหมคะ
สุกครับ สุก
ครับผมหลังจากที่เรากินข้าวแล้วก็นั่งคุยกัน คือตอนนี้ก็ได้เวลานอนแล้วก็คือ เที่ยงคืนกว่าครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวพักผ่อนนะครับแล้วก็ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับผมเราจะเดินไปดู ทะเลหมอกนะฮะแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามซึ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆเลยครับผมไม่รู้ว่าเราจะได้เจอทะเลหมอกหรือเปล่าพรุ่งนี้อันนี้เราต้องมาลุ้นกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวนอนก่อนนะฮะเอาไว้รุ่นเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ นี่ตอนนี้ก็ เริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราเดินมากับกลุ่มนักท่องเที่ยว ที่เป็นวัยรุ่น เดินคนเดียวครับ เดินทีครับผม เด็กขากล้องนะถือกระเป๋ากล้องนะ โอ้โห ไอ้ยศเดินตรงครับ ครับผมและตอนนี้เราก็มาถึงผาชนะไดแล้วนะครับ คือตอนนี้เรากำลังนั่งรอทะเลหมอกกันอยู่นะครับนี่ พี่หนิงของเราแต่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นตรงไหน ตอนนี้นะครับผม เป็นเวลา ตี 5:50นะครับ ซึ่ง จากที่การศึกษามาอีกไม่เกิน5นาทีเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นอย่างแน่นอน โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องวิดีโอแบบ time lapse ให้ทุกคนได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกันนะครับผมแล้วเรามาดูกันว่า ทะเลหมอกมันจะมีให้เห็นหรือเปล่า อุ้ยดูหมอกฝั่งนั้นโอ้โหแบบสวย ดูครับตอนนี้ผมกลายเป็นตากล้องเรียบร้อยนะครับทุกคน3 2 3 2 3 2 3 สาว 3 สาว นี่ดูบรรยากาศด้วยผมพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย
อย่าไปใช้มันทำงานอยู่
แต่ดู บรรยากาศตอนนี้ วู้ ทุกคนดูบรรยากาศตอนนี้ครับผม ก้อนเมฆมันไหลขึ้นมาแบบเราจะมองไม่เห็นกันแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราต้อง รอดูว่ามันจะจับตัวกันหรือเปล่า คือรอบตัวผมมีแต่หมอกครับ แบบถ้าเกิดว่าห่างกันประมาณแบบ 200-300 เมตรเนี่ยไม่เห็นกันนะ คือปกติมีคนยืนอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ว่าเรามองไม่เห็นนะ เพราะว่า หมอกเต็มเลยครับผมดู แต่ว่ายังไม่จับตัวเป็นก้อนคือบรรยากาศดีมากครับ อากาศโคตรเย็นแล้วหมอกมันอยู่รอบตัวผมเลย เห็นไหมทุกคนเห็นไหม โคตรดี นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมนี่เลยผาชนะได ซึ่ง รู้สึกว่าตอนนี้เราจะมองไม่เห็นพระอาทิตย์เลยนะฮะ คือมัน 6:30แล้วนะฮะ แต่ว่าไม่มีพระอาทิตย์ครับ เพราะว่าหมอกมันหนาจัดดูหมอกแบบอยู่รอบตัวผมเลย โอ้โห ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็ได้ดูหมอกกันที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ก็ต้องบอกเลยว่าสวยมากมากมากเลยนะฮะโอเคสำหรับท่องอุบลของเราวันนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ และถ้าเกิดว่าเทปต่อไปเราจะไปกันที่ไหนนั้น ก็ต้องขอฝากติดตามกันไว้ด้วยสำหรับวันนี้ไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับผมมาที่น้ำตกแสงจันทร์นี่เลยทุกคนดู